สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่typegame นะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาสอนการใช้สูตรในเกม Ark Survival นะฮะ มาเราเริ่มจาก การเปิดสูตรก่อนเลย กดแท็บ2ครั้ง แล้วก็ใส่ค่าลงไปนะฮะ enable นะฮะพิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ฮะ โอเค แล้วก็ให้ใส่ สัญลักษณ์นี้ลงไป แล้วพิมพ์ password ของ admin server admin นะฮะ อันนี้สำหรับของเซิร์ฟเวอร์ multiplayer หรือ เซิร์ฟที่เล่นกับเพื่อนด้วยกันนะฮะ โอเค enable เสร็จแล้วให้ set player chest true นะฮะ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบว่าสูตรนี้ใช้ได้หรือไม่ โดยการพิมพ์ chest god นะฮะ ถ้าไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้แสดงว่า เราใส่คำสั่งผิดนะฮะ งั้นเราเริ่มใหม่แต่ต้นเลยฮะ enable chest เราไม่มีเครื่องหมายด้วยนะ แล้วก็ไป ขึ้นplayer 2 โอเคฮะ ก็จะขึ้นมา ในลักษณะนี้ โอเคนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่สูตรที่เราต้องการ สมมติผมใส่ chest god มันจะบอกว่า god mode on นะฮะ ต่อมาเป็น chest fly นะฮะ คราวนี้เราก็จะบินได้นะฮะ ส่วนทางข้างขวานี้ ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะไม่ค่อยได้ เอาแต่เศษของไว้ก่อนฮะ ต่อมา สมมุติว่า เราถึงจะใช้ God Mode แล้วนะฮะ แต่ว่าความหิวหรืออะไรของเราก็ยังไม่เป็นอมตะนะฮะ ให้เราใส่นี้ไปฮะ chest infinity stat นะฮะ ปั๊บ ตอนนี้ค่าหิวของเราก็จะไม่มีวันหมดนะฮะ ต่อมา อยากจับสัตว์นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลงจับสัตว์ให้ดูนะฮะ ขอเป็นเดินแล้วกันนะ เอาแบบปกติ โอเคจะหวาดเสียวนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ สมมุติว่า เราอยากจับไทรเซราทอปนะฮะ ไทกี้นะฮะ หรือว่าน้องไทกี้ เราจะเลือกตัวที่เอาตัวนี้แล้วกัน ต่อยหนึ่งทีก่อนฮะ แล้วใส่คำสั่งว่า chest force tame นะผมน่าจะอ่านถูกมั้งปุ๊บ น้องไทกี้ตัวนี้ก็จะเป็นของเรานะ และ อุ้ย เราไม่ต้องใส่อานฮะ ไม่ต้องใส่อานก็สามารถขี่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับ อยู่ยังกิ้งดิไทกี้ เป็นไงฮะ สามารถจับได้ทุกขนาดทุกสัตว์เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น ไทแรนโนซอรัสนะฮะ หรือจะเป็นคาโน่ก็ได้ฮะ สามารถจับได้หมด อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่จับให้ดูนะ โอเคฮะคำสั่งต่อมาก็คือ คำสั่งปรับเวลานะฮะ ก็คือ change set time of day แล้วก็ใส่เวลาช่วงเวลาสมมติต้องการให้มันกลางคืน อ่ะ ใส่ไปฮะ มันก็จะมืดอย่างนี้นะฮะ อยากให้เช้า ก็ ใส่ไปเลยฮะ เที่ยงก็ได้ โอเค ให้มันสว่างอย่างนี้นะ นะครับ ต่อไปคำสั่ง ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะคือคำสั่งอะไรครับ เราก็จะมาลองสูตรต่อมาก็คือ สูตรปลดล็อกเรียนรู้ทุกอย่างนะฮะ ก็คือ give me gram นะฮะ ปั๊บ เราก็มาดูกันว่า เราปลดล็อกหมดไหม โอเคฮะ ปลดหมดเลย อาจจะเป็นเพราะเลเวลผมสูงด้วยก็เลยอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะ สูตรต่อมาก็คือโกงเลเวลนะฮะ ก็คือ change x ไอ at ก่อนนะฮะ at experience แล้วก็ตามด้วย exp ที่เราต้องการนะฮะสมมติผมเอา 1,000 เอา 10,000 ดีกว่า แล้วก็ต้องใส่0เว้นวรรค0อย่างนี้นะฮะ2ตัว แล้ว enter ปั๊บเนี่ยเลเวลเราก็จะขึ้น แล้วก็อัพเลเวลตามที่เราต้องการนะฮะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลย ต่อมา สูตรต่อมาก็คือ การ teleport นะฮะ สมมุติเราต้องการ จะไปในแผนที่สักแผนที่หนึ่ง ใน map นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เว็บนะครับ คือเราต้องเซตพิกัดก็คือ change set player port นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ค่าลงไปนะ ว่าเราจะไปที่ไหน เราเลือกไปที่ 2736 กับ ใส่00แล้วนะฮะ แล้วก็2 2372 ก็ได้อ่ะ 00 ไอค่านี้จะเป็นลบนะฮะ ลบ แล้วก็เว้นวรรคใส่0ตัวหนึ่งฮะ ปุ๊บ enter ปั๊บ เราก็ ลงมาที่ไหนไม่รู้ฮะหวาดเสียว จะออกแนวกระตุกนะฮะ ถ้าขึ้นมาจากบนฟ้าเพราะว่ามันต้องโหลด map โอเคฮะ เอาว่ายน้ำขึ้นไปก่อน แล้วสูตรเสกของ เสกของผมว่าทุกคนต้องการแน่นอนเลยเสกของเนี่ย ถ้าเราอยากจะเสกของนะฮะ ก่อนอื่นเลย เราต้องมี โค้ดของสิ่งของนั้น ซึ่งผมจะให้ที่จะให้ไปก็มีโค้ด เสกของคำสั่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์นั้นเลย ส่วนต่อไปผมจะบอกเกี่ยวกับการใช้สูตรใน local หรือการเล่น single player หรือเล่นคนเดียวนั่นเองนะฮะ ส่วนนี้เป็นของส่วนการเล่น 2 คน 3 คนหรือเล่นกันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เพียงเรามีรหัสของ แอดมินเซิร์ฟเวอร์นะเราก็สามารถจะใช้ได้นะ แต่นี้ผมเป็นแอดมินอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่รู้ว่า นอกจากไม่ใช่แอดมินแล้วจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องไปลองดูกันเองนะฮะ เราจะไปส่วนต่อไปกันเลยนะฮะ ส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวผมจะให้ไป เดี๋ยวผมแถมอีกสูตรหนึ่งฮะ คือสูตรเสกของนะฮะ เรามาดูกันเลย เอาละฮะ จะเริ่มใส่สูตรการเสกของนะ give item num นะฮะ แล้วก็ใส่เลขของไอเทมนั้นลงไป แล้วตามด้วย fail ปั๊บ เราก็จะได้มาฮะ นั่นก็คือปืนหนึ่งกระบอกนั่นเอง ปืนฮะ ไม่มีลูก ไม่มีลูกฮะ ไม่มีลูก ยิงไม่ได้ โอเคนะฮะ เราจะไปส่วนต่อไปก็คือการใช้สูตรใน local หรือ single นะฮะ ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน เซิร์ฟ local หรือ single player นะฮะ เราก็มาเริ่มกันเลย มันจะแตกต่างกันด้วยว่าเราไม่ต้องใส่ enable chest นะฮะ ให้เราใส่ set player ไปเลย ไป set chest ก่อน set chest player แล้วก็ to นะฮะ จะมีค่านี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่ไปเลย chest god ก่อน เพื่อความปลอดภัย เอ้ย อาจจะไม่ต้องใช้คำว่า chest god นะฮะ ใช้คำว่า god เลย อาจจะต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้ god นะฮะ เอ้ย ไม่ต้องใช้ chest นะฮะ ไม่ใช่นะ ก็เลยพิมพ์ god ลงไปเลย ถ้าเป็นเซฟของ single player นะฮะ ไฟล์ เราก็สามารถบินได้เลย มันจะสะดวกกว่า ก็นิดหน่อยฮะ ก็แค่พิมพ์น้อยลง แค่นั้นเองนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วน teleport ผมก็คิดว่าอาจจะเหมือนกันครับ คำสั่งทุกอย่างเหมือนกันหมด แค่ไม่มีคำว่า chest อยู่ข้างหน้านะฮะ โอเค ส่วน part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้ามีข้อข้องใจอะไรก็สอบถามได้นะฮะ ถ้าตอบได้ผมจะตอบ โอเค อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Channel นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานผมด้วยนะฮะ สามารถติดตามได้ใน Facebook นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Channel และ Facebook ลงไปด้วย และจะแปะลิงก์เกี่ยวกับคำสั่งโค้ดนะฮะ แล้วก็แผนที่ map ที่เอาไว้เซตค่านะฮะ ว่าเราจะไปตรงนู้น เราจะ teleport ไปยังไง แล้วก็อาจจะคำสั่งทั่วไปนะครับ โอเค ส่วน part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม Goodbye.